ใช้น้ำในคอนโดแล้วก็รู้สึกว่ามีตาอักเสบกระจกตารู้สึกระคายเคือง
อืม ไอ้ปรสิตเนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะเข้าไปข้างในตาบอดเผลอๆมันขึ้นสมองด้วย
ค่ะ
ซื้อตั้งแต่ประมาณปี หกสอง หกสาม ที่คอนโดกำลังก่อสร้างเสร็จปี หกสี่ สิงหาผมย้ายเข้ามาอยู่ตั้งแต่วันแรกที่ตรวจรับห้องเลยก็คือว่ามันก็พบว่าน้ำมันก็เอ๊ะรู้สึกแปลกๆละสีเรื่องกลิ่น
อืม ครับ สีมันเป็นยังไง
สีมันขุ่นๆผมก็ส่งถ่ายรูปน้ำไปอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะน้ำมันปกติไหมอยากจะให้เขาโชว์ผลตรวจหน่อยทีนี้ทางผู้พัฒนาโครงการเขาก็ตอบกลับมาเพียงแค่ว่ามันก็ได้รับมาตรฐานตามสิ่งแวดล้อมใน
อืม
อี ไอ เอ ที่เขาส่งตรวจเป็นรูทีนอยู่แล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้มีใครรายงานว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพ
อืม ครับ
เพิ่งมามีปัญหาทางด้านสุขภาพก็คือตอนมิถุนาหกเจ็ดเดือนที่แล้วเขาบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้เขาใช้น้ำในคอนโดแล้วก็รู้สึกว่ามีตาอักเสบเหมือนกระจกตารู้สึกระคายเคืองก็เริ่มพยายามติดตามให้ทางนิติบุคคลบริษัทที่จ้างมาบริหารนิติบุคคลให้คอนโดเนี่ยเขา
อืม อืม
เริ่มหาสาเหตุละแต่ว่า
ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนั้นมันมันมันสิบห้องแล้ว
อืมมันเกิดอะไรขึ้น ผ่านไปสิบวันก็เป็นประมาณเจ็ดสิบห้อง
ตาแดงเหมือนกันหมดเลย
ทั้งหมดนั้นนะอาจจะไม่ได้เป็นอาการเดียวกันครับบางคนก็เป็นการระคายเคืองตาคือไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเป็นอาการที่
อ๋อเข้าใจแล้ว มันก็คือจะมีปรสิตเข้าตาบ้างหรือว่าตาแดงที่ไม่มีปรสิตบ้าง
แบบนี้ทั้งหมด ใช่อันนี้อยากจะย้ำให้เข้าใจตรงกันไม่งั้นมันจะเกิดความตื่นตระหนก
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไอ้ปรสิตเนี่ยมันสิงตาทุกคน
อืมไม่
มันไม่ใช่
ไม่เป็นความจริงครับ
อ่าแล้วเขาได้มีการไปตรวจสอบมันมีมันมีประเด็นอะไรบ้างไหม
ไล่ตั้งแต่ต้นทางเลยการประปาการประปาส่งมาดีหรือเปล่าเป็นข้อสงสัยแรกเพราะมันคือต้นทางยันปลายทางนะครับหลังจากนั้นก็มีไล่มาว่าอ่ะมันเป็นที่คอนโดเราหรือเปล่าในเมื่อเขายืนยันแล้วล่ะว่าของเขาได้มาตรฐานมันเป็นที่ถังเก็บน้ำคอนโด
อ่า เขานี่คือใครเขาที่บอกเขานี่คือใคร
การประปา
การประปานะอ่าโอเค
หลังจากนั้นก็ไปดูว่ารายงานถังเก็บน้ำของคอนโดเนี่ยที่ล้างรายปีเนี่ยตามมาตรฐาน อี ไอ เอ เนี่ยมันมีความชำรุดบกพร่องหรือไม่
เออ
ก็ไปรื้อดูแล้วเจอว่าเอ้าปีหกห้ามีท่อภายในถังเก็บน้ำในคอนโดเนี่ยมันขึ้นสนิมแล้วก็มีผนังหรือว่าพื้นของคอนโดบางส่วนเนี่ยที่มันแตกร่อนมันบวมขึ้นมาซึ่งตรงนี้มันก็เป็นจุดสงสัยว่ามันเกิดการคอนทามิเนตหรือว่าปนเปื้อนจากตรงนี้หรือเปล่า
อืม คุณหมอ ไอ้เชื้อนี้มันคือเชื้ออะไรผมขอชื่ออีกครั้งหนึ่งฮะคุณหมอชยานี
จะเป็นเชื้อที่ชื่อว่าไมโครสปอริเดียค่ะ
อืม
ซึ่งจะระบาดมากเลยในช่วงหน้าฝนนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวปรสิตตัวนี้เนี่ยมันชอบความชื้นนะคะ
ในสนิมน่ะมันทำให้เกิดเชื้อนี้ได้ไหมฮะ
สนิมเนี่ยเป็นสาเหตุว่าเรารู้อ๋อโอเคมันมีความชื้นเนื่องจากสนิมมันเกิดจากเหล็กแล้วโดยปฏิกิริยาออกซิเดชันมันทำให้เกิดสนิมนะคะแสดงว่ามันมีความชื้นอยู่
อันนี้
ซึ่งตัวเชื้อไมโครสปอริเดียเนี่ยชอบความชื้นอยู่แล้ว มันอยู่ได้ทุกที่ที่มีความชื้นค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าไอ้น้ำสนิมนั้นจะทำให้มีเชื้อนี้ปนเปื้อนไหมหรือว่ายังไงฮะ
มีโอกาสค่ะ ถ้าเกิดว่าเชื้อมีปริมาณค่อนข้างมากเนี่ยก็ทำให้เป็นแหล่งเพาะโรคได้เหมือนกันค่ะเพราะเชื้อถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในร่างกายมนุษย์หรือว่าร่างกายสัตว์เนี่ยมันจะอยู่ของมันเฉยๆโดยที่ไม่เกิดอาการอะไรไม่แบ่งตัวไม่อะไรทั้งนั้น
อืม
เพราะว่าเชื้อมีความทนทานค่อนข้างมากอยู่ในความชื้น แต่วันดีคืนร้ายถ้ามันเข้าไปในเซลล์ร่างกายของมนุษย์มันจะไปแบ่งเพาะพันธุ์อย่างรวดเร็ว
น้องแจนนี่ได้รับผลกระทบไหม
ได้รับค่ะ ตาเริ่มแดงตรงหัวตาค่ะ แล้วพอหนึ่งมิถุนาก็ไปหาคุณหมอให้คุณหมอตรวจให้ค่ะ คุณหมอว่าติดเชื้อเยื่อบุตาอักเสบ
คือพูดง่ายมองไปเนี่ยไอ้ตาขาวมันเป็นสีแดง
ใช่ค่ะ
เหลือแต่ตาดำ
ใช่ค่ะ
คุณเอตาเป็นอะไรฮะ
อ่าก็มีอาการตาแดงเลยครับเหมือนเมื่อกี้เลยครับ
คุณใช้น้ำหรือไปว่ายน้ำหรืออะไรยังไง
อ่ามีใช้น้ำตอนสระผมกับล้างหน้าครับ
สระผมล้างหน้า
ครับ
เหมือนกันไหมฮะคุณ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 ก็คุณจานก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เท่าที่ตรวจมายังไม่เคยพบกรณีว่าเห็นปรสิตเป็นตัวๆนะคะแต่ว่าพบรอยโรคที่เกิดจากปรสิตมันไปทำให้เกิดการอักเสบของกระจกตาและเยื่อบุตาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อสองคนเนี้ยที่เขาเป็นอยู่เนี่ยตอนนี้เขามองไม่ชัดแล้วมันเกิดจากตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นไปได้ว่ามีการอักเสบของกระจกตา
กระจกตาตัวนี้นะฮะอ่าโอเค
ใช่มีแผล ถ้าเกิดว่าการอักเสบมันกินลึกเข้าไปถึงขั้นที่ร่างกายไม่สามารถซ่อมแซมได้เนี่ยมันจะขุ่นถาวรเลยค่ะ
แล้วมันเปลี่ยนได้ไหมอันนี้
ถ้าเปลี่ยนคือเปลี่ยนกับผู้บริจาคเท่านั้นซึ่งต้องรอคิวนานค่ะ
โอ้โห ไอ้ปรสิตเนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะเข้าไปข้างใน แล้วหนึ่งตาบอด
ค่ะ
กับสองเผลอๆมันขึ้นสมองด้วย
ถ้าการรักษาไม่ทันท่วงทีมันก็จะเข้ากระแสเลือดนะคะไปสู่สมองและไขสันหลังได้
ถ้าอนุมานเฉยๆหรือว่าตั้งข้อสังเกตสันนิษฐานมันน่าจะเป็นจากจุดไหนอะไรยังไงฮะ
ทางคอนโดเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการทำความสะอาดมีการช็อกคลอรีนนะคะครบทั้งสี่
อืม
สี่ถังแล้วนะคะถังเก็บน้ำทั้งหลายเนี่ยนะคะแต่สิ่งที่ยังไม่ได้ดำเนินการคือระบบท่อต่างๆ
ครับ ทางนู้นเขาบอกว่าอ๋อเป็นประปาข้างนอกแหละที่เข้ามาแล้วมันทำให้เป็นแบบนี้
น้ำประปาที่ทางการประปานครหลวงนะคะส่งมาเนี่ยได้มาตรฐานนะคะได้มาตรฐานมีคลอรีนคงเหลือ
ยังอยู่ในเกณฑ์
ยังอยู่ในเกณฑ์นะคะ
ขั้นตอนของมันมันจะมีวิธีการถูกไหมฮะ
ตอนนี้ใครอยู่เนี่ยมันมีทั้งคนติด คนไม่ติด แล้วก็คนอาจจะติดได้อีกทั้งหมดไอ้สามคำที่ผมพูดมาเนี่ยมันเท่ากับคำว่ามักง่ายบวกกับประมาทเลินเล่อก็จะเท่ากับ ข้อกฎหมายในเรื่องคดีอาญาด้วยตอนนี้มันมีความเสียหายเกิดขึ้นคือ
อ่ะ
ครับ
บางคนต้องรักษาใช้เงินไปเยอะไง
ครับโอเค
ครับ
อืม
ก็ก็คือประมาณนี้คือคือสรุปแล้วยืนยันนะว่าคือนิติเนี่ยจ้างมาสี่ห้าแสน
ใช่ต่อเดือนครับ
ใช่ ต่อเดือน
เหรอ
เงินเดือนเขา
ใช่ก็เงินเดือนของพนักงานที่มาทำเจ้าหน้าที่อะครับ
ก็
อืม
สี่ห้าแสน
นี่ไงพอจ้างเขาแล้วเท่ากับว่าเขาได้ปฏิบัติตามทำงานตรงนี้เต็มที่หรือเปล่า
อย่างดี
ซื้อไปกี่ห้องเนี่ยถามจริง
ห้องเดียวผมเพิ่งทำงานมาห้าปีเองก็เอาเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมาซื้อคอนโดนี้แล้วยังเจออะไรแบบนี้
แล้วเจอแบบนี้
จะให้ทำไงเซ็งถ้าคุณสนใจผมที่ผมด่าตั้งแต่วันนั้นเนี่ยผมไม่ต้องมาคือเรื่องมันจะไม่บานปลายมาถึงทุกวันนี้ไง
เซ็งไหม เพราะคุณเคยพูดแต่แรกแล้วใช่ไหม
ผมพูดตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปที่โครงการมันหมดแล้วเอาขวดใหม่มา
ไม่อีก ไม่นี่เหลืออีกหน่อยนี่เหลืออีกนิดเออเออนั่นน่ะโดมกันไปเออลูกเอ้ย
ดี ดี ดี
ไม่
องลงเต็มแล้วเต็มตัวแล้วมีเต็มตัวแล้วไม่พูดแบบวิชาการแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้
ขออย่างนี้ก่อนนะ
คุณ เอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปผมรับไม่ได้
นี่เออไอ้
เออ
ดู
น้องนี่กลับไปนี่เป็นประธานคอนโดเลยนะ ประธานกรรมการเลยนะ
ผม
เข้าคอนโดไม่ได้
ผมท้าไปตรวจไปตรวจ
เดี๋ยว
พวกมันเข้าคอนโดไม่ได้เนี่ยจะเข้าคอนโดได้ไหมเนี่ย
คลอรีน คือเอาก็ผมเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่ให้เข้าได้ไง
เออ
นี่